ไปทะเลหมอกหยุนไหล ตอนนี้นั่งรถ ขนผักมั้ง
300 บาทเหมา
น่าจะอารมณ์นั้นอะ300 บาททั้งหมดเนี่ย
นั่งไม่เกิน 10 คน
เขาบอกว่าไปแล้วอาจจะไม่มีหมอก
ไม่เป็นไร
ให้ทำใจด้วย
โอ้ มีทางออฟโรดออฟโรด นี่เราก็นั่งรถ เจ้าวีโก้คันนี้นะครับ ขึ้นมาจุด viewpoint จุดชมทะเลหมอกหยุนไหลครับ นี่ คือจุดชมวิวหยุนไหลนะครับ ยามเช้าจะมีทะเลหมอก เรามาชมภาพ 360 องศากันเลยครับ ความสูงระดับน้ำทะเลเท่าไหร่เท่าไหร่ 725 นะครับ ความสูงระดับน้ำทะเล อ๋อ นี่มีดอกบัวตองให้ชมด้วยครับ
เหี่ยวหมดแล้วอะ
นู่นตรงนู้นครับเป็นหมู่บ้านสันติชนที่เราเพิ่งขึ้นมานะครับ
อยากได้กล้วยไหม ที่กลัวที่คือไปดีกว่า
เช้าๆเขาบอกว่ามีทะเลหมอก
เมื่อกี้มีพึ่งหรือว่าอะไรไม่รู้ว่าเป็น ไปก่อน
บ้านดินที่เห็นนะครับ มี2ห้องนะครับ
หลังละเท่าไหร่นะ
หลังละห้องละ 2,000 2,000 ก็อย่างเงี้ย 4,000
Connecting เปล่า ไม่ใช่ไหม
มีเตียงข้างนี้2เตียง เอ้ยเตียง1เตียงนอนได้2คน1เตียง2คน สรุปห้องนอนได้4คนครับ
ออด้าไปไหนลูก
นี่เหรอครับ
ว่า
อ๋อ เป็นไงครับอากาศ
สบายสบาย
สบายสบายเลยนะครับ
บางทีก็ร้อนบางทีก็หนาว
นู่นนะครับ ที่เราเห็นมาไกลๆนู่นนี่ อำเภอเมืองปายครับ
ก็150ไปเลยง่ายดี ก็ 300 ใช่ไหม
อันนี้เชียงใหม่ยัง
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
พูดอะไรก็พูดง่าย
เพราะเราพูดภาษาไทย
ซื้อจะขายก็พูดกัน
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
จะขอกินน้ำก็ขอเลย
ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง